อ่ะนี่นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งกันเลยนะครับ เป็นว่าวเมตรแปดสิบนะครับผมเป็นจุฬาครับผมอ่ะให้เบิ้งครับผม งานก็แบบ กลางๆนะครับอ่ะนี่ครับผมเป็นสนูไปขัดติดขี้สูตรครับผมเหมือนเดิมแหละ อ่ะเดี๋ยวมาร้องให้ฟังครับผม ปล่อยเสียกบยาวหรอครับผมอ่ะนี่ครับผมการมัดนะครับ กลางๆครับผมเนื้องานกลางๆนะครับอ่ะนี่ครับผม อ่ะมัดอ่านี่นะครับ เป็นขาครับผมอ่ะนี่ครับผมการติด กับประมาณนี้แล้วผมดันล้มนรกมาแล้วนะครับ สองครั้งครับผมครั้งที่สองเอาลงทันนะครับ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู ความสูงนะครับอ่ะ ระหว่างตัวว่าวกับตัวผมครับผมอ่ะเดี๋ยวรอชมกันครับ อ่ะนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับนี่ ประมาณนี้ครับผมผมสูงนี่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ว่าวตัวนี้ก็ประมาณร้อย เอ่อแปดสิบกว่าครับผมเกือบร้อยเก้าสิบ นี่ผมให้เบิ่งกันไปเลยนะครับ สวยๆเลยครับผมเดี๋ยวจะวิ่งตอนเย็นครับผมฟังเสียงสนูนะครับปล่อยเชือกไม่เยอะครับผม ปล่อยเชือกสักประมาณร้อยกว่าเมตรนี่แหละ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ นี่ครับผม ปล่อยเชือกวิ่งกับประมาณสามสิบเมตรครับผม อ่ะตอนเย็นๆนะครับโอ้บรรยากาศดีไรครับผม แต่ปล่อยเชือกลิ่นกับประมาณร้อยกว่าเมตรแล้วผมเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ปล่อยเชือกบ่เยอะผมตัวนี้ กินล้มดีครับผมผาลมแนวนี้กินล้มดีนะครับ อ่ะ แต่ก็แล้วแต่ชอบครับผมมันมีหลายแบบหลายขนาดนะครับ นี่ครับผมพิงไว้ข้างหน้านี่แหละ อ่ะ นี่ผมเดี๋ยวรอชมกันนะครับอู้ ลมถือว่าแรงอยู่ผมวันที่หนึ่งมกรานะครับปีหกสี่เอ้ยปีหกห้าครับผม เว่าผิดเว่าถูกครับผม อ่ะนี่นะครับ หมุนสนูไว้นะครับเทคนิคครับผมเวลา เอ่อจะวิ่งว่าวครับผม หมุนสนูไว้แล้วก็ทับไว้กับพวก เอ่ออีหยังก็ได้ครับผมขอให้ใบสนูมันมาหมุนนะครับทับไว้ เวลาดึงขึ้นจะได้หมุนครับผม เทคนิคดีๆนะครับ นี่ครับผมข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เป็นปีกรีดลมครับผมปีกกินลมรีดลมนะครับ บ่ได้อุ้มครับผม เล่นระยะต่ำๆได้เล่นง่ายครับผมเดี๋ยวรอชมกันนะครับ จากที่เทสมาสองสามเที่ยวครับผม เทสมาก็ถือว่า อยู่ในระดับหนึ่งครับผมเพราะว่าลมไม่แห้งนะครับ ลมแห้งก็จะเห็นอาการได้ชัดครับผม นี่นะครับ วิ่งมือเดียวก็ได้นะครับมันมันกินนั่น มันกินลมแห้งครับผมตัวนี้กินกินลมเอาเรื่องอยู่นะครับนี่ ตอนนี้ประมาณสามสิบเมตรนะครับนี่ ถ้าหางสองห้องมันจะอยู่ตรงนู้นครับผมสี่สิบเมตร นี่ก็ประมาณสามสิบเมตรกว่าๆนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้เบิ้งครับผมเดี๋ยวรอชมกันนะครับ วิ่งประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ยังไม่ถึงต้นไม้นะครับ ยังไม่หอดต้นไม้ครับผม อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้นถึงปะ ตัวใหญ่กินลมดีครับผม กินลมดีครับอ่ะยังตึงอยู่นะครับ โอ้สันครับผม ขึ้นสั้นมากนะครับ ขออนุญาตปล่อยเชือกก่อนนะครับ สนุกอะ พอประมาณครับผมพอฟังนะครับไม่ได้แบบนี้ครับผมมันอยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะครับ สถานการณ์ล้มด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะปล่อยไปเลยนะครับ มัดอยู่ต้นไม้ต้นนู้นครับผม ไป เดี๋ยวไปดูกันครับผมอ่ะปล่อยเลยนะครับ อ่ะนี่ครับผม ถ้าว่าวสมดุลนี่โอกาสที่จะทิ่มหัวลงนี่มีหน่อยครับผม ปล่อยเชือกแบบกระทันหันนะครับไป เดี๋ยวไปเบิ้งจุด เอ่อมัดเชือกครับผม นี่ครับผมคันน้าสองเมตรนะครับ นี่ครับผม องศาการขึ้นนะครับ นี่ครับผมคือ ทิศทางปกตินะครับในใน ทิศทางว่าวขึ้นนะผมถ้าผิดปกติเดี๋ยวจะอยู่แนวนู่นนะผม ว่าวนรกนะครับเอ้ยไม่แม่น ล้มนรกครับผมล้มบ้าหมูนะครับนี่ ว่าวเมื่อคืนนี้นี่ ซื้อจุดนี้เลยครับผม นี่เลยปลายไผ่ไปนิดนึงนะครับผม เลยไปฟังนี่ครับผมนี่ นี่อยู่แนวนี้เลยครับผม แรงครับล้มนรกอ่ะ ก็สังเกตว่ายากครับผมล้มล้มนรกมันจะเริ่ม เปลี่ยนทิศนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ถือกับทิศร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บ่ได้กลับทิศร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แค่เฉียงเฉียงไปนะครับ อ่ะถ้าเอียงสุดก็สิประมาณต้นไม้ต้นนี้ครับผมว่าว แนวล้มนะครับ นี่ครับผม สุดๆเลยก็คือนี่ครับผมเลยอ่าเถียงนาหน่อยมานิดนึงครับผม อันนี้คือสุดๆแล้วนะครับนี่ ว่าวต้องเอียงด้วยครับผม อ่ะอันนี้มาแนวนี้เลยครับผมนี่ นี่ครับล้มนรกนะครับเกือบจะเปลี่ยนทิศแล้วครับผม ตรงนู้นทิศใต้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเบื้องว่าวครับผมรู้สึกว่าที่ไฟเยอะเหลือเกินนะครับ อ่ะนี่ครับผม ขึ้นสวยครับผมตัวนี้ ขึ้นสวยกินล้มดีครับผม อ่ะนี่ครับผมสายหาล้มครับผมตามธรรมชาตินะครับของว่าว ถึกล้มนรกมาสองครั้งนะครับ ครั้งแรกประมาณครึ่งชั่วโมงครั้งที่สองสิบนาทีเอาลงทันครับผม เสือกนี่ไม่ต้องสืบครับผม อยู่ระวัง เกือบขาดครับผม ดึงบ่ได้เลยนะครับจุดจุดนี้คือดึงอย่างงี้บ่ได้เลยนะครับตึงเปี้ยครับผม นี่ครับผมว่าวเมตรแปดสิบนะครับ ก็ ออกแบบให้เล่นง่ายเลยครับผมเนาะ ปีกกลางครับผมปีกกลางใส่เข้ามากลางเลยครับผม ถ้าแข็งนี่ไม่ต้องสืบนะครับเชือกต้องเบอร์นี้ก็หนีครับผม นี่นะครับ หาม้วนครับผม ห้าม้วนหรือห้าในนะครับตามตลาดนัดครับผม ปล่อยได้กับประมาณเกือบเกือบหาร้อยเมตรครับผม ติดลบบุญได้สบายนะครับ นี่ครับผมให้ดูกันในเลยนะครับ อ่ะลมเบาครับผม ตัวนู้นสี่ร้อยเมตรครับผม นู่นปล่อยแล้วครับผมสี่ร้อยเมตรเล่นประจำนะครับ นี่ครับผมนิ่งกิ๊บเลยครับผม เป็นอาจารย์ครับผมเป็นอาจารย์เป็นเซียนสนูใบขัดนะครับนี่ ผมก็ได้สูตรมากับแกแล้วครับผม เซียนสนูใบขัดนะครับ โอ้นิ่งเดียววาวเราไหม นิ่งครับครับผม แล้วมักสูตรนิ่งนะครับ ไก่ครับผม นี่ครับผมให้ชมการเล่นว่าวนะครับแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับผมคลิปนี้ ถือว่าเหรียญล้มดีนะครับ ล้มเบาครับผมอู้ เบิ้งครับผม จุฬามันต้องมาตรฐานประมาณนี้นะครับ องศาครับผม สองร้อยเมตรนะครับ นี่ครับผม ก็หลังจากนี้ก็จะปล่อยยาวอยู่แล้วครับผม ปล่อยยาวอยู่นะครับปล่อยให้ติดลมบนเลยแหละครับผม อันนี้แค่ลมประคับประคองพอให้ว่าวอยู่ตัวหรือขึ้นได้นะครับนี่ ก็ มาแบบนี้ครับผมเชือกที่เล่น นี่นะครับประมาณหกโมงแล้วครับผมนี่ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับเกือบเกือบจะตกแล้วผมนุ่น ติดไปยอดไม้แล้วผม บรรยากาศนะครับ เป็นสถานที่ลองว่าวเล่นว่าวครับผมตรงนี้นะครับหลังบ้านสวนนะครับนี่ เห็นไหมครับบ้านสวนผมอยู่ตรงไหนนะครับนี่ เสาอินเทอร์เน็ตเห็นบ่ครับนี่ อยู่หันแล้วครับผมนี่ บ่ไกลกันนะครับ เสาอินเทอร์เน็ตครับผม นี่ครับการมาลองว่าวก็ง่ายครับผมเดินมาพอถึง ห้าสิบเมตรก็ฮอดแล้วครับผมนี่จุดนี่ นี่ครับทางเขาครับ นี่ครับทางเขา ตอนกลางค่ำกลางค่ำกลางคืนก็ขี่รถเข้ามาครับผมนี่ เป็นทางมาเลยครับ กับประมาณนี้แล้วครับผมเนาะ ก็ถือว่า มาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆชาวว่าวได้ดูครับผม จุฬาเมตรแปดสิบนะครับเล่นลมครับผม สนุกอะ ประมาณนึงนะครับว่าได้แบบดังก็ได้ครับผมเพราะว่า สถานการณ์ครับผม สถานการณ์ล้มนะครับดู เงียบกิ๊บครับผม เงียบกิ๊บนะครับ ก็พอได้เล่นพอได้ฟังเสียงสนูแล้วครับผมเนาะ สนูก็ พัฒนาเต็มที่แล้วผม ก็ถ้าล้มนิ่งๆดีๆสลับแรงก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับ สนูใบขัดติดขีดสูตรครับผม ก็เป็นสูตรสมัยเก่าแหละ เลียนแบบมาสมัยเก่าครับผม แบบบ้านๆแต่การเฮ็ดบ่บ้านๆนะครับการเฮ็ด <laughs> เทคนิคหลายเหลือเกินครับผม นี่ครับผม ขึ้นสวยเล่นสวยถือว่าโอเคครับผมถูกต้องตาม สูตร ทุกประการครับผม พอเจอล้มนรกมาแล้วเทียนึงนะครับ อ่ะ กะประมาณนี้แหละครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อนุรักษ์ให้คงอยู่สืบสานให้มีต่อๆไปครับผม กับเพชรคนเฮ็ดว่าวนะครับ อ่ะนี่ครับผมถ้ามีผลงานดีๆเดี๋ยว ลองว่าวให้ชมเรื่อยๆแล้วผมเนาะ อ่ะนี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ